ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งและผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่งเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเพื่อพบปะหารือการปฏิบัติงานร่วมกันในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะ เมื่อช่วงสายวันนี้ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีพลเรือโทวีรพันธ์สุกรผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งพร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่งและคณะนายทหารฝ่ายอำนวยการได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยขึ้นตรงทัพเรือภาคที่หนึ่งและถือโอกาสเข้าพบผู้บริหารของจังหวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบของทัพเรือภาคที่หนึ่งโดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับทั้งนี้การมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีของพลเรือโทวีรพันธ์สุกรผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งและคณะก็เพื่อเป็นการแนะนำตนเองและหารือการดำเนินการร่วมกันพร้อมรับทราบปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานและประสานงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานในการประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขตหนึ่งซึ่งทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงกองทัพเรือมีหน้าที่ป้องกันราชอาณาจักรและรักษาความมั่นคงรวมทั้งผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบจากภัยคุกคามต่างๆโดยทัพเรือภาคที่หนึ่งจะดูแลในส่วนของทะเลด้านอ่าวไทยของประเทศไทยการมาเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้จึงเป็นการพบปะหารือการปฏิบัติงานร่วมกันในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลซึ่งประเด็นหลักในการเสนอข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานคือเรื่องของปัญหาในพื้นที่ทางทะเลจังหวัดจันทบุรีในวันนี้ก็มีสามข้อหลักด้วยกันคือเรื่องของแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายการทำประมงในเขตอนุรักษ์ สามพัน เมตรและปัญหาในเรื่องของจุดผ่านแดนซึ่งการพูดคุยก็ได้หาข้อสรุปในเรื่องต่างๆเพื่อความเข้าใจในทิศทางเดียวกันค่ะ